เค อันนี้เราก็มาอยู่กับ Metal Gear กันเลยนะครับผม มาถึงก็บวกก่อนเลยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัด แล้วก็ฟัน มานี่เฮ้ย ไม่ทันครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย เราได้กรรไกรมาครับ สวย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  เสย มาโอ้กรรไกรแม่งโหดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมานี่มึง แล้วก็ซัด ซัดมานี่ ดึงไส้ออกมา บีบ เรียบร้อย ไป จะไปทางไหนต่อครับเนี่ย ได้ซีช่างแม่ง รับสายก่อน
Right? Are you all right?
I can handle this.
มึงทิ้งกูด็อก เตอร์ตั้งแต่ EP ที่
You just get those brains out of here.
แล้ว
And what will you do?
<laughs> ตกมาใน เมืองไหนก็ไม่รู้เนี่ย
Get out of here and to the launch site.
Ah, the young ladies' company, yeah? How fortunate they are in Colorado, too.
Yeah. Shouldn't take more than 2 hours with a set of wheels. Guess I'll just have to borrow some. A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or...
I know. Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal. What's left of it.
โอเค ไป นั่นไง เจอมาละ1ตัว2ตัว ไม่เป็นไร ช่างแม่ง มา บวก มาถึงก็กัน เฮ้ย แม่งดึงด้วย เฮ้ย โอ้โห แม่งจับฟาดผมก่อนวะ ไม่เป็นไร มึง มานี่ เดี๋ยวก็เสยมึง เราได้กรรไกรตัวนั้นมานะครับผม มากัน เฮ้ย โอ้โห โดน ได้ มา เดี๋ยว ไอ้พวกตัวใหญ่ มานี่ครับ โดน สวยสวย มึงมานี่ get off บีบ <laughs> มา ต่ออีก ตรงไหน มานี่ครับ ต่อ บีบชุดใหม่มาพร้อมกับอาวุธใหม่นะครับผม ไปต่อ วิ่งดิ งี้ก็ต้องวิ่งดิ เจออะไรเนี่ย อ้าว เก็บดิ ไม่เก็บแล้ว เอ้ย งัด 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 งัดล่วง ขนาดไอ้ค้อนยังล่วงนะครับ ฟัน มานี่ แขนหลุดซะมึง แขนหลุดซะมึง มา ขาหลุดซะมึง ชัวชัว เรียบร้อยระเบิดเดี๋ยวหมาตัวไหนมันยิงกูวะ มึงยิงกูเนี่ยตัวไหนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวงัดเขาให้ฟัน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 เฮ้ย มาเฮ้ย เฮ้ยชัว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 มานี่ เอาไส้มันมาบีบเล่นเนอะ หมดยัง หมดเจอกันไกลหน่อยมึงอะ งัด หมดแล้วครับท่านผู้ชม ได้อะไร ได้บีโอเค ไปไหนต่อเนี่ย
Hurry. It may be an RLV, but it still needs time to accelerate and decelerate from Earth cosmic velocity.
โอเค ไปข้างหน้า ไป เจอ แล้วเนี่ยปรสิตเหรอ
Could require more than 30 minutes to get to Pakistan.
ปรสิตฟันไปก่อนมาวิ่งงี้ฟันวิ่งไปก่อน มา น่ารำคาญในพวกเนี้ย แม่มึงตายกูฆ่าแม่งไปนานแล้วนะมึงยังจะโอ้โห นี่คือความคมดาบของพระเอกนะครับฟันต้นไม้ขาดเลย ไปมึงยังเอาอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก โอเคหมดแล้วไป เหลืออีกตัวเหรอเมื่อกี้ผมเห็นเหลืออีกตัวไง ไม่น่ามีแล้วครับ มีว่ะ มีว่ะ มาจะหลุดหนีไม่ได้นะ เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวอยู่นู่นมึงอยู่นู่นใช่ไหม มึงอยู่นู่นใช่ไหม เตย พังเลย เอาจริงกันไกลของไอ้หัวโล้นนี่น่าจะหนักน่าดูนะครับ อะไรอีกแล้วเฮ้ยปล่อยบีบ ผมว่าฟันนี้ดีกว่า มาไอตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ต้องเจองัด โหขาดเลยอะ มาปรสิตเหรอ เดี๋ยว โชว์เดี๋ยว ใจเย็นเด้งัดไปกระเด็นเลยเฮ้ยปล่อย เฮ้ยฟันคอแม่ง เฉียดนี่ แล้วก็งัดต่อกระเด็นไป โชว์ เฮ้ยไม่เห็น ปืนขาดอะไรขาดหมดมึง หมดแล้วโอเคไปไหนต่อ เฮ้ยไอตัวนี้ โชว์โชว์โชว์ โอเค หมดยังเหลือข้างบนอีกตัวหนึ่งเหรอตัวอะไรวะนะโอ้โห เชี่ยไม่งปรสิตไม่ยังอยู่ กระเด็นไป เจอผมงัดเลยได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ซีไม่ซีเรียส
I have located a route with relatively light security. I will mark the heading on your Soliton radar.
โอ้โหเจอตีนเลยครับอย่างนี้เจอตีนเลยอย่างนี้เจอตีนเลยอย่างเงี้ย โชเชโชเชโชเชฟัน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  โอเค มึง เน่าแล้วใช่ไหม มานี่เตะแล้วก็ฟัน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 โช มานี่จับมา เรียบร้อย เฮ้ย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  อะไร มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่ชัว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  หยิบไส้มันมาบีบเพิ่มเลือด หมดแล้วครับไป หมดแล้วก็ไป เดี๋ยว เราฟันไม่ได้อะ ฟันได้นะครับ
Raiden, I will join you in Pakistan.
ไรเดน
I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the city. I will contact you when I am on the ground.
โอ้โหแม่ งเห็นกูแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสยมานี่ไอ้ของมึงเจอจับเวียง จับเวียงแล้วก็ซัด ซัดซัดมานี่มึง ท่าโคตรสวยเลยครับ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมานี่มึงอ่ะ เอาไส้มา บีบ หมดยังหมดยังหมดยัง หมดยัง เอานี่ไปกินพวกมึงอ่ะ เอาไส้มาบีบให้หมดครับ บีบชอบแอนิเมชันตรงนี้ว่ะปับปับมานี่ มึงอีกตัวหนึ่ง มึงอีกตัวหนึ่ง เอาไส้มาบีบ หมดแล้วไปต่อ ไปข้างหน้าต่อครับ ไป ชัวชัวชัวโอเค เข้า cutscene แบบนี้ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ รับ สายปุ๊บ
You have escaped the pursuit?
Seems like it.
You have passed the last of the barricades.
เหลือแค่ไอ้แซมคนเดียวนะ ครับ
Save your strength. Find a vehicle.
Right.
โอเค มันให้ไปจัดการไอ้แซมนะครับ เฮ้ย มอไซค์ฮาร์เลย์ มอไซค์ไอ้แซมแน่นอน
That should do nicely.
ฉันว่าฉันได้รถแล้ว โอ้โห ขี่ฮาร์เลย์เดวิสันอย่างเท่ ไปแล้วครับ โอ้มึงนี่โคตรหล่อเลย <laughs> พระเอก ขอยืมรถหน่อยนะ What the fuck <laughs> ขี่รถมาแล้ว โอ้โห แม่งโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห มึงนี่เท่กว่าซิลเวสเตอร์สตาโลนกับอาร์โนชวาชเนเกอร์อีกขี่ฮาร์เลย์ครับคาบูหัวจรวดซะด้วยเป็นยังไงล่ะ หล่อเลยเป็นไงล่ะไซบอร์กขี่ฮาร์เลย์เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม นี่ พร้อมกับถาลายถังน้ำมันลายไฟสีฟ้า โอ้ โห
Everything okay on your side?
I am out of Colorado airspace and nothing on the radar.
Good.
Good โอเค good ก็ good
I'm almost there.
เทจัดประหลัดบอก อ้าว จอดแล้ว ประเด็นน่าจะมา สู้กับตัวอะไรเอ่ย หมาพระเอกนั่นเองครับผม เชด หมาพระเอก อ้าว ไอ้แซม
Raiden.
Having a little heart-to-heart?
ไรเดน
I have analyzed his words and actions. I am unable to ascertain his motivation.
สู้กับไอ้แซมนะครับผม
Ah, fancy meeting you here.
You knew I'd come. I suppose I should thank you for not killing everyone at the launch site.
<laughs> Well, not if you say it like that.
For a hired killer, you're not very good at your job.
ถ้ามึงไม่เปิดทางกูจะเล่นกับมึงแน่นอน
The war is the big payoff.
เออ มาเล่นเด้
Right. Big raises all around once World Marshal gets all those contracts.
ได้ครับ
I'm not talking about money, Jack. I'm talking ideals.
Excuse me?
<sighs> Forget it. We've both heard enough speeches about higher causes by now. History will decide who's right. End of story.
ได้ดิจัดให้ บิดครับจอดรถนั่นละมาตัดกันหน่อย ไปเจอกันหน่อยมาครับ เพไก่แซมเจอกันหน่อยครับผม มานี่มาเคลียร์ข้างทางนี่
I don't care who thinks I'm right. And I've got cause enough for killing you.
What? Oh, good. <laughs> Why, that's very good. Yes, I like that.
Must you really fight?
เอาละครับหมาเป็นกรรมการนะดวลกันแล้วครับ 1-1 ซามูไรกับซามูไรมา
Don't interfere.
แหม่มึงดวลอย่างก็คาร์บอย เลย
This is between us.
นี่ครับดาบของแซมมีฉายาว่า เฮ้ย
And it ends here.
มีฉายาว่าอุรามาสะนะครับผม
Okay.
ดาบแห่งความตายโอเคมาลุยกันเลย
Let's dance!
เฮ้ยสู้กับแซมบอสไฟครับผม มาแซม มา แซมแซมเฮ้ย ตัดเฮ้ย เฮ้ย กันไอ้แซมเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนทิ่มครับท่านผู้ชม ไอ้แซมได้มึงได้เลยอันนี้คือดวลกันนะครับโอ้โหโอ้โห เจอกันไกล โอ้โห ได้เฮ้ยแซมเก่งว่ะแซมเก่งว่ะ โชโชเชโชเชโชเชโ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 ชมึง หลบหลบเหรอแซมหลบแซมหลบเหรอแซมมึงหลบหลบเหรอ ปัดเข้าไปให้ มานี่แซมมึงไปไหน โอ้โห ได้เดี๋ยวมาสู้กันในนี้มึงมาสู้กูในนี้มึงมานี่ มึงตามกูมามึงตามกูมามึงตามกูมาเฮ้ยโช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 เฮ้ย อุรามาสะอุรามาสะอุรามาสะมึง โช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 เฮ้ย เชียมึงหนีไปไหนโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้การละเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดแล้วมาไอ้แซมมึง กูเพิ่มเลือดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวโชเชโชเชโชเชเชเชจัดมา โลบเหรอ เฮ้ย แซมไอ้แซม ไม่โดนกูไม่โดนโดนไกล เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ากรรไกรไม่ work แล้วครับขอเปลี่ยนอาวุธหน่อยละกันตอนนี้เอาขอเป็นผมว่าอันเนี้ยใช้ดีสุดละมาเฮ้ยโชว์โชว์เชโชว์เฮ้ย มาไอแซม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 แซมแซมเฮ้ย โชว์โชว์ดาว ดาบหลุดว่าแซม
Show me a good time, Jack.
มาเด้ มาเด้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  เฮ้ย ดาบยามมึง เฮ้ย โอ้โห ดาบหลุดแล้วอ่ะกูไม่กลัวอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย โดนสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 กันมึงนี่ชอบโค้ดไลน์จริงๆเลยนะเฮ้ย โชเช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  เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว ได้แซมมึงแซมมึง เฮ้ย เชี่ยเอ้ย นี่ขนาดมึงไม่มีดาบนะเนี่ย เฮ้ย มึงจะเอากูให้ตายเลยใช่ไหมมึงจะทุบหน้ากูให้ตายเลยใช่ไหม มา มึงนี่ชอบหนีจริงเลยนะ มา เฮ้ย เฮ้ย เอ็ก เฮ้ย เอาละไอ้แซมแย่แล้วมึง อ๋อมึงไปเอาดาบมา มาเด้ มาก็ไม่กลัวว่ะมาดิ อะไรเชี่ยเอ้ยเฮ้ย อะไรอักรับอาแขนจะโดนตีเหรอฮะไอ้เชี่ยนี่แม่งชอบหนีว่ะ ท่านผู้ชม มานี่เชี่ยแม่งชอบหนีว่ะ เรียบร้อยมึง โชว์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 ยาวๆเลยจังหวะนี้มามึงมา เฮ้ย มานี่มึงจะหนีไปไหนสัตว์เอ้ยเชี่ยแม่งชอบหนีไวแซมอ่ะ อือหืออืม หนีอ่ะมึง หนีหนีหนีโชว์โชว์เยอะอย่างนี้ก็โดนเฮ้ยอือหืออือหืออือ อืออืออือ เดี๋ยวเฮียแม่งชอบหนีว่ะเฮ้ยอือหืออืออือโชว์โชว์อยู่ไหน อยู่ไหนแซมเฮียแม่งชอบหนีเฮ้ย โดนเต็ม มามึงจะหนีเหรอไอ้แซมเอออืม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 โชว์โชว์เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวมันจะหลับแล้วครับมันจะหลับแล้วเฮ้ย มันจะหลับหรือกูจะหลับก่อนเนี่ย เดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่มึงมานี่มานี่ หืมหืม หืม แล้วเฮ้ย เชี่ยแม่งชอบหนีแซมมึง มึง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  เออ ผมจะตายแล้วเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  ว้า เพิ่มเลือดได้ว่ะ ไอ้แซมแม่งมึง มานี่ มึงหนีมากเลยใช่ไหมเชียนี่นี่ เรียบร้อย ไอ้แซมมึงคนที่ตัดแขนกูกับฟันหน้ากูมึง เจ็บเลย เลือดออกเลยครับ ขำอะไรวะ เรียบร้อยครับ ไอ้แซมตาย <laughs> ตัดแขนกู กับฟันตากูก็ตายซะเนอะ
He is dead.
He barely had any cyborg enhancements.
Was this outcome necessary? Evidence inconclusive.
I guess even AIs don't know everything.
It is likely no single correct answer exists.
Additionally, human conflict stems from opposing ideals and societal norms. I was not programmed with these guidelines.
You're better off figuring those out for yourself.
อ๋อเอาดาบมาครับ นี่พี่เอาดาบมา
ID locked.
ดาบไอแซน
A VT7 high-frequency blade.
ไอดีบล็อกเหรอ
The efficacy of the enhancement directly correlates to the quality of the original weapon. My file indicates Sam inherited the sword from his father.
Going to bury it?
I will retain it in memory of Sam.
เอาดาบมาครับ นี่ครับ อุรามาสะของไอแซมนะครับ อือหือ นี่ ชัวร์โอเค เพกตอนนี้มี3ดาบครับอย่างเท่ อ๋อให้นี่คาบเก็บดาบไว้
Raiden, we have less than 1 hour. Hurry!
Roger that.
โอเคกูรู้แล้วกูกำลังวิ่งไปโอ้โหอ้าวมึงไม่เอามอไซค์ไปวะวิ่งไปเนี่ยนะ โอเค วิ่งกับหมามาแทนที่จะขี่มอไซค์มา ไรเดนเอ้ย <laughs> โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยคุกเหรอ หรืออะไรเนี่ยครับนั่งกินพิซซ่าอยู่ แม่งนั่งแดกพิซซ่า <laughs> ไม่มองหน้าพระเอกด้วย แล้วก็พรีเซนเตอร์การ์ตูน นั่นอ่านการ์ตูนครับ แม่งการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย โอ้โหมีหมาครับ จ๊ะเอ๋
Are you, Mr.
ฮะ นี่นาย
Raiden, sir?
เป็นใครกันวะเนี่ย เฮ้ย พระเอกงัดประตูออกเปิดครับ โอ้โห เป็นกูก็ยอมให้มึงเข้าไปเถอะ
I'll tell her you've arrived.
Over here!
Over here เฮ้ย อุ๊ ย
Hi there, stranger.
Hey, you're looking good.
เฮ้
Aw, who's your little friend?
Oh, it's a long story.
Shay? <laughs> Good boy!
<laughs> Good boy ไม่ให้
<laughs>
<laughs>
I guess we don't really have time to catch up.
Sorry, not really.
It's okay. Follow me.
ไปเข้าไปข้างในก่อน
So exactly what kind of...
You'll see.
You built that?
โอ้เครื่องบินเจ็ตว่ะใช่
Yep. It uses a hybrid lace ramjet engine I designed. Well, are you in a hurry or not?
<laughs> Right. Hey, thanks, Sonny.
Hmm?
เฮ้ฉันขอบใจเธอมากนะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยน้องดูหน้าสดใสอะน้องเป็นเด็กช่างเหรอ ไปเครื่องบินแม่งยังจัดอะ
The flight plan is already set. You're good to go. Please switch off all cell phones and portable gaming devices. And remember, this is a no smoking flight.
Roger.
Ready for countdown.
No time for that. Ignition!
Let's go ไปเลยบินออกไปเลยนั่นแหละครับจุดไอพ่นแล้วพระเอกขับนะ โอ้โห อลังการไม่มีอันนี้คือเกมยุค 90 นะครับ แน่นอนจริงๆ <laughs> ไอ้นี่ยังดูหนังสือการ์ตูนอยู่อีก <laughs> มึงดูหนังสือการ์ตูนอะไรเนี่ย มาถึงแล้วเหรอกระโดดร่มด้วยอ้าว เหลือแต่หัว พระเอกมึงใช้เครื่องบินซะคุ้มเลยนะ เครื่องบินตกเลยเนี่ย แล้วมันชักดาบออกมาน่าจะมีเรื่องนะครับตอนนี้ เอาดาบอุรังภาษามาออกมาด้วยดิอยากเล่นแล้วเนี่ย
Well, anything?
Nothing. You sure we got the right place?
Gotta be. It's the only base big enough with security contracted out to World Marshal.
All right. I'm headed in.
ไปครับให้หมาไปสอดแนมเหมือนเดิมครับผม โดดลงไปแล้วมา โอเคคราวนี้ก็เหลือแค่นายกคนเดียวแล้วครับผมโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ